ช่องละอกกทร์วสวัสดีครับคลิปนี้เป็นเนวทางหาหน่อยมาตรวมของแม่น้ำปันวันที่11มิถุนายน2568แนวทางหาหน่อยวันนี้วิ่งรูด6กับ8ฟัน6จอด6 6 6 8และ3 8ชุด3ตัว368ตัวกัน7 4และ3 2 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยแม่น้ำปา่านบามีเทวดาเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขนี้เข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงเปังปังถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระครางทองด้วยนะครับสวัสดีครับ